ที่เขาเลย
อันนี้คือกระป๋อมนะคะโบแมนบ่เพาะอันนี้คือกิ้งก่าเด้อ
ก็เออกิ้งกากระปอมมาเดียวกันนะไปแล้วคนแรกเลย
ไปแล้ว
แล้ว
ไปกระป๋อมกาเนี่ยเนาะกระป๋อมกาใหญ่โอ๊ยกล้องกระสั่นดิ นกนกอย่างเพาะ
นกเขา
นกเขาตากระลืมค่ะนี่ มันตื่นคน
กำลังท้อง
อันนี้มันชื่อโอยุวะ
กำลังมีท้อง
ว่าไงโอยุวะ เออจะทางดังไหมล่ะเออ
ไปสักทีนะดู
ผู้นั่นโอลิฟ
หิวแล้วกินอย่างเดียวนะแล้วมันรู้เรื่องยังหรอก ก็จะกินอย่างเดียวนี่ไม่กินกินมาปลูกวัดไว้วัดมาหุ้งมาของของปลูกของฝังมาบัดกินบัด เอ๋อหญ้าไม่ค่อยกิน ต้องของปลูกก็กินรถ มาทำลายเขาของพวกนี้ เขาแห้งมาก
มาทางนี้เป็นไก่บัดนี้ค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊ก อยู่นามีครบเด้อค่ะ
ปล่อยให้ปล่อยปล่อย
หมูเห็ดเป็ดไก่บ่ต้องปล่อยก็ได้ดอกเพราะมันมันสิ
ปล่อย ปล่อยปล่อยจะขังไว้ปล่อยไว้จะขังไว้ปล่อย
มันเสียนั่นนะ
เดี๋ยวก็มาขังไว้ก็เล่นเลยแล้วก็โยนไปดอก
โอ้
ปล่อยมันเด้ออย่ามาปล่อยมันเด้อ
โอ้เล่นไป
เบิ่งไก่เรา
อืม อืมสองข้อ
อันนี้แหละค่ะเขาเอิ้นวิถีธรรมชาติ
มันเตาถ่านก็ไหมนะ
หมดแล้วจังเบิง
ไม่เด็ด
แดง รายงานตัวหน่อยแดงเร็ว
บักแดง
บักแดง
น้องจะไปไหน ไม่ลง เดี๋ยวมันตก
แดงออกมาแม่เขาไปยังอยู่ใต้เตียงฮะ
ไก่มันไปตอดกินหมดนี่
แดง ขอถ่ายรูปนะ
จะต่อกินหมดนะ
เออ
น้องน้ำก็จับน้